เลือกตั้งแล้วตอนนี้
ครับก็บรรยากาศตอนนี้ที่ลงพื้นที่พบปะพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ทุกคนรับทราบข่าวสารครบถ้วนดีนะครับก็เป็นสิ่งแรกที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในทุกสนามการเลือกตั้งก็คือประชาชนรับทราบข่าวสารกันค่อนข้างครบถ้วนสมบูรณ์นะครับตอนนี้ก็ พี่น้องประชาชนมาหลายๆกลุ่มเนี่ยก็พบว่าเสียงสนับสนุนคุณโฟกเนี่ยก็ยัง ดีอยู่นะครับยังเต็มที่อยู่แต่แน่นอนที่สุดเราไม่ประมาทเพราะว่าทุกๆการเลือกตั้งเนี่ยมันมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกตินะครับบริบทสถานการณ์เปลี่ยนไปแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พวกเราพรรคประชาชนต้องการยืนยันมาโดยตลอดก็คือเราต้องการส่งคุณโฟกเนี่ยเข้าไปทำหน้าที่อย่างต่อเนื่องในสภาผู้แทนราษฎรนะครับช่วยเป็นปากเป็นเสียงช่วยขับเคลื่อนปัญหาพื้นที่ต่างๆในสภาผู้แทนราษฎรแทนชาวพิษณุโลกเขต1ครับ
ครับแล้ววันนี้เรามีแผนการลงพื้นที่ยังไงบ้างครับ
ครับเดี๋ยวแผนการลงพื้นที่วันนี้เดี๋ยวให้โฟกเล่าให้ฟังครับ
ได้ ครับก็จริงๆวันนี้เรากระจายนะครับเวทีเป็นเรากระจายแกนนำเป็น4ที่นะครับก็ พี่เท้งจะอยู่กับโฟกนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงเนี้ยเราจะไปปั่นจักรยานที่อรัญญิกกันชาวอรัญญิกหมู่5หมู่6นะครับก็เจอกันแล้วก็ช่วงบ่ายจะไปที่ร้านกาแฟแฮมม็อก ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีทีมของคุณพิธานะครับอีก1ทีมนะครับอีก1ทีมก็จะเป็นคุณไอติมพลิต นะครับอีก1ทีมก็จะเป็นหมออ๋องนะครับก็กระจายเป็น4ทีมไปตามสถานที่ต่างๆเพื่อที่จะได้พบปะประชาชนให้ได้เยอะที่สุด นะครับแล้วก็ช่วงเย็นก็จะมีพบปะอีกที่หนึ่งนะครับก็จะเห็นว่า เราเตรียมรถแห่ไว้เพื่อไปเจอพ่อแม่พี่น้องตามวัดต่างๆแล้วก็1 ทุ่มนะครับแกนนำทุกคนก็จะมารวมกันที่ถนนคนเดิน นะครับเพื่อมาแจกย้ำเบอร์แล้วก็แจกบัตรแนะนำตัวนะครับแล้วก็มาปราศัยย่อยๆเล็กๆนะครับเป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าเสาร์หน้าเนี่ยมันจะเกินเวลาหาเสียงละ
อืม
ครับผม
โฟกลงพื้นที่แล้วเจอประชาชนแล้วเรามีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าสิ่งที่ดีใจที่สุดเลยคือประชาชนยังไม่หมดหวังนะครับเขายังมีพลังเขายังคิดว่า พรรคประชาชนไม่ใช่แค่ผมนะครับยังสู้ต่อได้แล้วก็ยังพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ทั้งในแง่ของทั้งการเมืองแล้วก็ในแง่ของทั้งการเป็นผู้เฝ้าดูนะครับ ประชาชนยังให้กำลังใจแล้วก็ยังยืนยันว่า คนที่เคยเลือกก็จะเลือกต่อไปคนที่ไม่เคยเลือกเราในครั้งที่แล้วเนี่ยเขาเห็นความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นนะครับเขาก็จะลองเลือกดูแล้วก็เขาอยากรู้ว่า ถ้าเกิดว่าพรรคประชาชนได้เป็นปากเป็นเสียงให้เขาในเรื่องต่างๆเนี่ยมันจะมีอะไรที่ทำให้เขากลับมาสนใจการเมืองได้เพิ่มมากขึ้นอีกหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญครับ
ครับสุดท้ายครับ คุณเฮงครับ ทำไม เขตหนึ่งต้องเลือกโฟกครับ
ผมคิดว่าการทำหน้าที่นะครับของผู้แทนราษฎรตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลจนถึงพรรคประชาชนในปัจจุบันเนี่ยได้ครองใจพ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกเขต1นะมาโดยตลอดจากผลการเลือกตั้งที่ทางหมออ๋องนะครับก็ได้พิสูจน์ผลการทำงานที่ผ่านมานอกจากที่ตัวบุคคลสสเขตแล้วเนี่ยในระดับของพรรคเองนะครับเราก็ได้ผลักดันประเด็นต่างๆที่ ชนะใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งครั้งล่าสุดนะครับที่ผ่านมาแล้วก็ทางตัวคุณโฟกเองเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มที่ทำงานในพื้นที่แทนหมออ๋องมาโดยตลอดนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าประเด็นหลายๆอย่างต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราพยายามจะรณรงค์หาเสียงอย่างเต็มที่แล้วก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวพิษณุโลกเนี่ยครับก็กาเบอร์หนึ่งอีกครั้งนะเพื่อที่เราจะได้ส่งต่อเก้าอี้นี้มาให้คุณโฟกได้ทำหน้าที่อย่างต่อเนื่องครับ
คือ คุณเท้งหวั่นไหมครับ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วที่ อบจเขาเรียกว่าชวดไป แล้วที่สนามนี้ก็ใกล้กันพอสมควรเนี่ยเรียกว่า หวั่นใจไหมฮะ ทั้งคุณโฟกทั้งคุณเท้งเลย
ถ้าตัวผมเองผมไม่ได้หวั่นใจใดๆนะครับอันนี้ต้องบอกตามข้อเท็จจริงว่าทุกสนามการเลือกตั้งบริบทเปลี่ยนไปนะครับมีแพ้มีชนะตลอดแล้วสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมก็พูดกันในทีมงานมาโดยตลอดว่าเราดีใจด้วยซ้ำที่สนามการเลือกตั้งนี้มีคนมาลงสมัครชิงแข่งนะเบอร์1กับเบอร์2ตอนแรกเนี่ยทาง อีกฝั่งหนึ่งเขาเองก็ยังไม่เปิดตัวผู้สมัครเราเองก็หวั่นใจว่าเราจะมีแค่เบอร์เดียวซึ่งเราคิดว่ากระบวนการเลือกตั้งที่มีแค่เบอร์เดียวเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะเพราะนั้นเนี่ยเรายินดีด้วยซ้ำที่มีผู้สมัครมาแข่งขันให้เป็นตัวเลือกของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับอีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือในเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นกับการเลือกตั้งระดับประเทศเนี่ยมีความแตกต่างกัน นะครับผมคิดว่าเราได้พิสูจน์การทำงานในการเมืองระดับประเทศมาแล้วนะครับการผลักดันนโยบายต่างๆการอภิปรายในสภาการเสนอร่างแก้ไขกฎหมายนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่าชาวพิษณุโลกเขตหนึ่งเนี่ยมองเห็นผลการทำงานนะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือกแยกแยะได้ว่าประเด็นไหนในส่วนของการระดับประเทศก็ต้องฝากคุณโฟกไปช่วยผลักดันต่อนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าการทำงานของเขาที่ผ่านมาในหลายๆปีเนี่ยที่เป็นตัวแทนหมออองในพื้นที่เนี่ยทำให้พ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกเขตหนึ่งมั่นใจได้แน่นอนว่านโยบายต่างๆที่พรรคประชาชนขับเคลื่อนมาโดยตลอดจะถูกสืบสานต่อไปครับ
ก็ส่วนทางโฟกนะครับก็ ไม่หวั่นนะครับและมั่นใจนะครับว่าไม่ใช่เพราะว่าเรามั่นใจในการทำงานของเราแต่เรามั่นใจว่าประชาชนมองเห็นนะครับสิ่งที่ทีมงานของเราพยายามสื่อสารพยายามทำมาตลอดนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็คิดว่าเราเติบโตขึ้นในทุกๆวันจากคำแนะนำของประชาชนจากข้อคิดเห็นและความเป็นห่วงของประชาชนเราพัฒนาอยู่ตลอดนะครับก็คิดว่าสนามเลือกตั้งนี้เป็นสนามที่ตั้งใจครับแล้วก็คิดว่าไม่มีอะไรน่ากังวลครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ ไปแยกเองได้
ครับ ขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ถามคุณโฟงนิดนึง คือผมสังเกตว่าสสพรรคประชาชนทุกคนนะครับคือเขาจะมีประเด็นเนาะที่เขาสนใจกัน อย่างของคุณโฟกเนี่ยคุณโฟกสนใจประเด็นไหนถ้าเข้าไปได้ไปอยู่ในสภาเนี่ยอยากจะทำ ประเด็นไหนเป็นพิเศษครับ
เอาเป็นสั้นกลางยาวแล้วกันนะครับตอนนี้พิษณุโลกมีประเด็นด่วนที่สุด
ได้ครับ
นะครับที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ก็คือว่าเราไม่มีที่ทิ้งขยะ แล้วเรากำลังเผชิญสภาวะขยะล้นเมืองอยู่นะครับไม่ว่าเราจะอยู่เขตหนึ่งหรือเขตไหนไม่ว่าจะอยู่อำเภอไหนก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมสนใจเป็นอันดับแรกและตั้งใจจะรีบทำให้ไวที่สุดเนี่ย คือการขอความร่วมมือนะครับให้อปท.ต่างๆหรือว่าให้ผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะที่นั่งอยู่บนหัวโต๊ะของ หน่วยงานที่ต้องกำจัดสิ่งปฏิกูลนะครับ ไปขอเช่าพื้นที่กองทัพ ที่ค่ายเอกากับกองบิน 46 เนี่ยมีพื้นที่รวมกัน 7,500 ไร่นะครับ คนพิษณุโลกต้องการประมาณ 200 ไร่ เพื่อให้ชีวิตเขานะครับมีความสุขกับการไม่ต้องกังวลเรื่องขยะไปอีกอย่างน้อย 40-50 ปี ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่ถึง 200 ไร่ จะน้อยกว่านั้นก็ให้เป็นไปตามอัตราส่วนไป อันนี้เป็นเรื่องด่วนที่คิดว่าจะต้องรีบทำให้สำเร็จ แล้วค่อยคุยกันเรื่องการจัดการขยะในระยะยาวต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องใหญ่นะครับก็คือว่า ผมเนี่ยเข้ามาทำงานพรรคอนาคตใหม่เพราะเชื่อในการกระจายอำนาจ นะครับ เชื่อว่าถ้าเกิดว่าท้องถิ่นมีอำนาจ แล้วก็มีงบประมาณในการจัดการตัวเองเนี่ย เราจะไม่ต้องมาบ่นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ เราจะโฟกัสทุกอย่างไปที่การเลือกตั้งเพื่อมาหาคนทำงาน มากกว่าหานักการเมืองที่ต้องมาอุปถัมภ์กันนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งเนี่ย ค่อนข้างสำคัญ การกระจายอำนาจสำคัญมาก งบประมาณที่จะมาดูแลทุกชีวิตของคนตั้งแต่ตื่นจนหลับเนี่ย เป็นเรื่องของการกระจายอำนาจ เป็นเรื่องของการเมืองทั้งนั้น ก็ประเด็นมีประมาณนี้
โอเค